สวัสดีค่ะ เปานะคะ จากบริษัท Dolly Solution ค่ะ วันนี้เนี่ยเปาจะพามาดูกับเซ็นเซอร์สั่งเปิดปิดประตู ที่บริษัทเราติดตั้งกันนะคะ ตัวที่เปาถืออยู่เนี่ยเขาเรียกว่า motion sensor ค่ะ เอาไว้สั่งเปิดปิดประตู ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราติดไว้ตรงด้านหน้านี่เลย หน้าประตูของเราเลยค่ะ ตัวนี้นะคะการทำงานของมันเนี่ยเอาไว้สั่งเปิดปิดประตูค่ะ เราสามารถสั่งปรับระยะได้ค่ะ ไม่ว่าจะไกลหรือใกล้ตามหน้างานของคุณลูกค้าได้เลย เวลาเซ็นเซอร์ตรวจจับเนี่ยมันจะขึ้นตัวสีแดงตัวนี้ แต่พอเราเดินออกมาเซ็นเซอร์สีแดงเนี่ยจะหายไปค่ะ และประตูก็จะปิดลง เมื่อเราเดินเข้ามานะคะ นี่ นะเรายืนอยู่ตรงกลางประตูเนี่ย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีเซ็นเซอร์กันหนีบค่ะ ตัวเซ็นเซอร์กันหนีบนะคะ จะอยู่ด้านข้างประตูเนี่ยค่ะ เป็นตัวสีดำตัวนี้จุดตัวเล็กๆนี่เลย ติดทั้งสองด้านของประตูนะคะ นอกจากการหนีบด้านข้างประตูแล้วนะคะ เรายังมีการหนีบอีกตัวหนึ่งค่ะ เรียกว่า Combine Sensor ซึ่งจะติดอยู่ตรงด้านบนของประตูค่ะ ตัวนี้เลย เวลาที่เรายืนอยู่ตรงกลางประตูเนี่ยนะคะ มันจะขึ้นตัวสัญญาณตัวสีแดงค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่บอกว่าไว้กันหนีบค่ะ เป็นสัญญาณกันหนีบแต่ว่าเมื่อเราเดินออกมาเนี่ยจะเป็นสีส้มตัวนี้เนี่ยคือสัญญาณสั่งเปิดประตูค่ะ และถ้าเราเดินออกมาอีกตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณสีเขียวตัวนี้นะคะ เป็นสัญญาณปกติค่ะสำหรับบริษัทไหนหรือว่าบ้านของใครนะคะ ที่ต้องการเซ็นเซอร์สั่งเปิดปิดหรือเซ็นเซอร์กันหนีบนะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โดยเยาวชนคือ